สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้อง ตอนนี้ติ๊กอะได้เวลา เราจะมาตากเนื้อ เอ้ยไม่ใช่ตากเนื้อ ตากปลากันละค่ะ ตีหั่นหมักเรียบร้อยนะคะเนาะ หมักไว้ตั้งเมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ว่าตีจะตากใส่เครื่องนะคะเนาะ เพราะว่ามีแดดฝนตกค่ะพี่น้อง เราก็จะมาเรียงปลาตากกันเลยค่ะ หมัก หมักธรรมดาค่ะ หมักเอ่อรสดีกับ โอ้ยมันเป็นรสดี หมักเกลือกับผงชูรสนะคะ นี่ ได้มาแล้วก็เอามาตาก อันนี้เป็นปลาเซ่ค่ะ ส่วนปลามะแคนตี ใส่ถุงแช่ฟรีซเรียบร้อยค่ะ ปลาอันนี้ตีก็แบ่ง ต้มให้แมวนะคะ แล้วก็เอามาส่วนหนึ่งก็เอามา ตากไว้ถ้าทอดกินค่ะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ เหลืออยู่เดี๋ยวมื้อหลังตีก็จะเฮ็ดอีกค่ะ ตากเครื่องสะดวกดีค่ะพี่น้อง สะดวกสบายดีค่ะ ตากแค่คืนเดียวก็ เก็บได้กินแล้วค่ะ ตีก็จะตากทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ เปิดไฟประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะคะ ใส่ไฟ ปานกลางนะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นไอร้อนนะคะ ปลาหลายหลายๆ แต่ว่าบ่อยากเอามาหลายค่ะบ่มีหม้องไว้พี่น้อง ตู้แช่ก็เต็มค่ะ <laughs> ก็เลยต้องเอามาเฮ็ดแบบนี้ไว้ถ้ากิน ยามบ่มีก็อยากค่ะ มันยามมีหลายก็บ่มีหม้องเก็บพี่น้อง น่าจะได้ เมื่อนี้อาจจะพอดีถาดนะคะ คิดว่า ทำได้แดดดีก็ไปตากนอกบ้านก็สะดวกดีค่ะ บ่เหม็นอันนั้นนำ บ่เหม็นคาวปลาในบ้านนำค่ะ แต่ว่าตีก็เปิด เปิด เครื่องดูดนะคะเนาะ มื้อนี้แอลพ่อใหญ่หลังจากกิน กินอัน กินก้อยขนมจีนแล้วแอลพ่อใหญ่อยากไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง <laughs> ที่อยากไปเก็บเห็ด ที่เห็นนั่นนั่นผู้ใดเพิ่นก็ไปเก็บเนาะค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี เฮา อันคอมเมนต์มาติเอ้ยเขาเจ้าไปเก็บเห็ดกันอะไรทั้งฟินแลนด์ทั้งสวีเดนเดนมาร์กเขาเจ้าเก็บกันแล้วเด้อซั่น ที่เขาบ่ไปเก็บให้เบิ่งแหน่ ที่แอลพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าติฝนเจ้าฝนทางบ้านเฮามันเพิ่งจะตก เจ้ารอก่อนว่าซั่น อันที่เฮาไปเบิ่งไว้มันก็บ่ได้ใหญ่ ต้องรอให้น้ำหลายๆก่อนแล้วว่า ไปก็เจ้าก็บ่ได้อิหยังดอกระวังสินะคะ <laughs> ตีก็เลยว่าอันก็อยากเห็นเนาะ เห็นเขาเจ้าเก็บก็อดใจบ่ได้เนาะค่ะ อยากไปเบิ่งอยากไปเก็บอยากไปเห็นซั่นใด พ่อใหญ่ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวเราก็ได้เก็บบ่ต้องห่วงว่าซั่น <laughs> เออ ก็มันเย็นบ่ได้เนาะค่ะเนาะมันอยากไปเห็นเขาเจ้าเก็บแล้วแหม ทางนี้ก็เป็นฮ้นติล่ะทีนี้ พ่อใหญ่ว่าเจ้าก็ยังเสียงอันนั้น ยังบ่ดีอยู่เจ้าก็เป็นหวัดอยู่ ไปเจอฝนเจออากาศเย็นแล้วก็เป็นแรงกว่าเก่านะคะ แทนที่สิได้ไปเก็บเห็ดก็สิได้มารักษาเจ้าของ <laughs> ติ พ่อใหญ่ก็เลยว่า เอาไว้ก่อนเดี๋ยวข้อยพาไปแน่นอนซั้นข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานตอนนี้ดอกว่าซั้น ค่ะ พี่น้องก็รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวตีพาไปเก็บค่ะตีก็ใจเจ้าใจจ่อในป่าในดงในเขาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า อยากไปคือกันล่ะค่ะเห็นเขาเจ้าเก็บเนาะ กำดอกกำลังจะกินไหมค่ะตะปูติปิอยู่ เห็ดเผิ้งหวานเห็ดพันทะเลนเนาะค่ะ ใจอีหวึงสีไก่พุ่นแล้วอยู่ในป่าพุ่นแล้วค่ะ โอ้ย มื้อใดน้อมื้อใดน้ออยู่หั้นล่ะค่ะ <laughs> พ่อใหญ่ เดี๋ยวข้อยพาไปข้อยพาไปเลาว่า ได้แล้วถาดหนึ่ง จั่งซี้ล่ะค่ะถึงยามเห็ด ก็เห็นเขาเจ้าเก็บทางอื่นทางนี้ก็ไปฮนๆอยู่ค่ะ รอแต่เวลาตีย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าไปเบิ่งเวลาว่าช่วงใดตีเก็บแล้วเห็ดออกเนาะมันก็สิประมาณเดือนหน้าพอดีค่ะ เห็ดบ้านตีออกเริ่มออกเดือนหน้าแบบที่ว่าออกหลายๆนะคะเดือนหน้าเดือนนี้ก็มีพอมีอยู่แต่ว่าบ่มันบ่หลายนะคะเดือนหน้าจะออกหลาย ครับลูก ยาเพิ่นซะอยู่นั่นไงมาม่าทำให้ยาปลาแอตา แล้วมันโดยเพิ่นสิกินอันไส้กรอก นั่นล่ะค่ะ <laughs> ก็ไปเบิ่งกลับไปเบิ่งวันที่ที่เจ้าของเก็บไว้ปีที่แล้วอืมมันก็เริ่มออก เดือนนี้แหละค่ะแต่ว่าแม่งเดือนนี้บ่ทันได้ออกหลายเดือนหน้ามันขึ้นจะออกหลาย ช่วงประมาณอ่าวันที่สิบกว่าๆนะคะมันก็จะออกกันหลายแล้ว อดใจรออีกนิดนึงพี่น้องจ้า บอกแต่พี่น้องว่าอดใจรอเจ้าของใจหำฮ้อนอยู่ แอลเขาก็บ่เข้าพาไปเขาบอกว่าให้เขาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านอาจซ่องเขาก่อนเขาว่า เก็บแล้วเก็บข้าวเก็บของอยู่บ้านอันบ้าน เครื่องเลาค่ะ เครื่องเฮ็ดงานเลา เพราะว่ามีแพลนว่าสิเฮ็ด เฮ็ดซานนอกบ้านค่ะพี่น้อง ปีนี้ล่ะ <laughs> แต่บ่รู้ว่าจะได้เฮ็ดบ่ดอก มีแพลนไว้ซื่อๆค่ะ เฮ็ดซานนอกบ้านแล้วก็ทางหลังบ้านนำค่ะหลังบ้านยังบ่ได้แล้วอยู่เฮ็ดแต่ปีกายพู้นเดี๋ยวหิมะลงอีกก็บ่แล้วดอกค่ะปีนี้ แล้วพอมาเก็บเห็ดพอถึงหน้าเก็บเห็ดก็บ่ได้อยู่ได้เซาเด้บัดนี้พาเมียตะลอนเด้นี่ค่ะ เลาก็ได้บ่มีเวลาได้เฮ็ดหยัง อือ จั่งว่าเนาะค่ะเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปเรามีลูกน้อยนำค่ะ สิเอาไปได้ดั่งใจเจ้าของมันก็บ่ได้ ให้คนอื่นเพิ่นเก็บไปก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าให้เพิ่นเก็บไปก่อนเฮาค่อยเก็บนำก้นเพิ่น <laughs> เก็บนำเพิ่นนำก้นเพิ่นก็ได้ดอกเนาะพุ่นใดปลอบใจเจ้าของเบาๆ <laughs> ปลอบใจเจ้าของเบาๆพี่น้อง อ่า
Jag köper pensel.
อยู่ชอบปะเพิ่นซะเนาะ
Ja.
อืม ชอบปะที่ไหนล่ะลูก อัน
Det är
ครับ เพิ่นอ้ายเขาไปเล่นนำหมู่บ่มีหมู่เล่น ก็จะอยากเล่นนำแม่ค่ะ เอามันดูด เสียงตีก็เซ็กซี่เซ็กซี่พี่น้อง กินน้ำร้อนหมดมื้อมื้อนี้ หวัดลงคอไปเจออากาศเย็นทั้งฝนตกอากาศชื้นนำค่ะ กินน้ำร้อนกินอันนั้นนมแต่ก็ เสียงก็ยังแหบคือเก่าอยู่ แหบมหาเสน่ห์เพิ่นว่า <laughs> อืม สิเว้าเรื่องหอยพ่อใหญ่ขี้โม้ อัน เพิ่นว่าสิมีหอยอันนั้นหอยอันนี้ตีก็หลงดีใจเนาะค่ะสิได้ไปเก็บหอยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ที่ไหนได้ข้อยลืมเพิ่นว่า ข้อยลืมว่าหม้องนี้มันอันหม้องที่เรามาพักนี่มันบ่มีหอยอันนั้นหอยหลอดเพิ่นว่า <laughs> เอ้าแล้วตีเลยว่าคือบ่พาข้อยไปหม้องหอยหลอดที่มันมีหอยหลอด มันไกลเดะเพิ่นว่ามันขับรถไปอีกหม้องหนึ่งเดะเพิ่นว่าเราได้ปักหลักหม้องนี้แล้วข้อยขี้คร้านรื้อขี้คร้านย้ายดอกเพิ่นว่า เอ้าเลยว่าจั่งซี้ ก็บ่ได้เก็บหอยหลอดติซั้นน่ะติว่า เออบัดรุ่นก่อนบัดหลังค่อยมาใหม่ว่าซั้น คือสิบ่ได้ไปดอกค่ะ มันก็ไกลเติบเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบรรยากาศมันก็สวยงามดีค่ะ แต่มันก็ขับรถไกลเมื่อยนั่งรถพี่น้อง ถ้าไปแล้วบ่บ่ห่วงแมวก็เป็นตาไปอยู่ค่ะ ไปก็เป็นห่วงแมว แมวน้อยอยู่บ้าน
Mamma kom.
ครับ เดี๋ยวมาไปลูกเดี๋ยวมาทำเสร็จก่อน
I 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 det var min vän.
โอเค ดูเราเก็บมาตัว
Nej, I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  B M I I B B B I
ว้าวเก่งค่ะ
Mamma
อืม โอเค
Mamma.
เดี๋ยวมามารอแกมาก่อน จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องได้มากะเอามาเฮ็ดไว้ท่ากินเนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้ม่วนขนาดตกปลาเพราะว่าอั่นปลาหลายค่ะพี่น้องเด็กน้อยก็พากันม่วนเอาโอกุดมักตกปลาอยู่แล้วเนาะโอกุดเพิ่นเพิ่นมักตกปลาจั่งซี้ค่ะแล้วทีนี้พอยามเพิ่นตกปลาได้หลายจั่งซี้เพิ่นสิดีใจว่าแต่ว่าถ้ามันตกบ่ได้นั่นเลาสิเลาสิเบื่อ <laughs> เบื่อแบบว่าอั่นจ่มทีนี้ว่าอั่นข้อยคือตกบ่ได้จักเทื่อจั่งซี้นะค่ะเพิ่นจะเป็นคนแบบนี้ แต่ว่าก็ว่าตกได้แล้วเพิ่นสิหมั่นขยันคักปลาทะเลจ้ะพี่น้องก็หลายนาทีแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตีขอเฮ็ดไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะค่ะเนาะบ่มีหยังหลายดอกค่ะมาคุยเม้าท์มอยนำพี่น้องแล้วก็พามาเฮ็ดปลาตากแห้งไว้ถ้ากินกันนำเนาะค่ะเนาะไว้ถ้ากินกับส้มตำข้าวเหนียวเนาะค่ะไปค่ะตีขอตัวไปก่อนนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจน้ำค่ะคลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ